ลากมาหานมใช่ไหมโอเคมีประโยชน์ อ่ะต่อไป ตรงนี้มีประโยชน์ไหม กับข้าวมีไก่มีข้าวมีผักไข่โอเค
มีประโยชน์
โอเคมีประโยชน์ลากมาลากลงมา มือข้างนี้จับสิลูกจับแบบนี้ โอเคไม่ให้กระดาษมันขยับไงฮะต่อไป
ไม่ใช่ไม่ได้เพราะว่าที่ชาเอาไว้เอาไว้ถูกไว้ถ้าไม่ถูกไว้แล้วก็ที่ชาก็หลับหัวเทียมไปเลยนะ
โอเคอันนี้น้ำอัดลมมีประโยชน์ไหม
ไม่เปื่อย
ไม่มีโอเคไม่ต้องลากไป อันนี้องุ่นมีประโยชน์ลากมา โอเคต่อไปกินอ่ามีประโยชน์ โอเคค่ะไปต่อไปเริ่มระบายสีกล้วยสีอะไรคะ กล้วยสีอะไร
เสียง
ถูกต้อง
คุณพ่อ ที่ยาไม่มีใคร ไม่มีใครใจสีกับที่ยาด้วย
ก็นี่ไงเดี๋ยวคุณพ่อระบายสีช่วย
เออเออ
อ่ะแกะ
แก่ไม่ได้อะ
อืม
อย่า
อ่ะดึงออกมา ดึงออกมาทีละถาด โอเค อ่ะค่อยๆวาง ค่อยๆวาง อ่ะกล้วย กล้วยสีอะไรคะ สี โอเค ไป
เอ้ยแบบ
อ่ะระบายกล้วยก่อน
คุณค่ะคุณแม่คุณพ่อคุณพ่อค่ะคุณแม่มาแล้วค่ะเล่นเลยจ้ะที่ชาทำเสร็จเยอะที่ชาก็เล่นสดได้ไหม
ได้ค่ะ อะไร
ตามใจไปเลยค่ะ ตามสบายไปเลยค่ะ
โอเคลูก
อืม คุณแม่ว่าจะสระผมแต่ไม่สระละ ไม่ขี้ค้าน
อ้าวเร็วระบายกล้วยเร็ว
ขอบคุณค่ะคุณทำไมคุณแม่มาเร็วเด็ก
วันนี้คุณแม่ว่าจะสระผมแต่คุณแม่ไม่สระแล้ว
ดิฉันไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนช่วยอ่ะดิฉันไม่เห็นมีช่วยอ่ะ
ยังหอมอยู่
โอเคเร็วเริ่ม
ดิฉันมีกระดูกอ่ะ
ระบายเร็ว
ไหนไม่เห็นมีช่วยเลยเฮ้ย ไม่เห็นมีใคร
คุณแม่ดูที่สิทาทำถูกเปล่า ลากเส้นปะสิ่งที่ควร ซื้อมากิน ซื้อมารับประทาน เห็นไหม ลากไปหากล้วย ลูกอมไม่ลาก ลากมาหานม ลากมาหาข้าว
อืม
แล้วก็ไม่ได้ลากไปหาน้ำอัดลม
ธิชาทำถูกไหมลูก
ที่ทำถูกไหม อ่ะระบายสีกล้วยแล้ว
แล้ววันนี้ธิชาไม่ได้ทำแล้วเหรอ
ระบายสีกล้วยแล้ว
ไม่มีใครไม่เห็นมีใครช่วยพี่ชาย
ฮะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวช่วยทำ
คุณพ่อ
ก็นี่ไงระบายสีเลย
ไหนเนี่ยคุณพ่อคุณพ่อถ่ายรูปพี่เฉยเลยเนี่ย
เอาพี่
ไหน อ๋อป้าตาลายอ่ะ
มา เริ่ม
ไหนคุณพ่อ
ธิชาก็ทำโชว์คุณพ่อสิลูก
โชว์แล้ว
เราทำ
อ่ะ
เอารออะไรอยู่แล้วคุณพ่อบอกว่าจะทำไม่ทำไม่ทำเป็นไรเลย
ก็จะคุณพ่อจะดูที่ชาไงคะ
เว้ยไม่ทำอะไรต่างหากอะ
<laughs>
สรุปการบ้านใครเนี่ย
นักเรียนไงนักเรียนก็ต้องทำสิคะ
ไม่ใช่พี่ชาไม่ได้เป็นนักเรียนนะ
อ้าวแล้วเป็นอะไรคะ
เป็น
เป็นอะไร
คุณพ่อก็ไม่มาเนี่ยเอาเอาไปไปไหนก็ไป
หืม
ไปไหนก็ไป
ไปไหนอะ
ไปไหนก็ไป
ไปแล้วนะ บาย
เว้ยอันนี้สีน้ำตาล
ประเด็นคือจะให้ไปไหนไปไหนก็ไป
ไม่ตาลไหนเลย
โอเค บายบาย พี่ชา บายบาย ไปทำการบ้านไป
อะไรอ่ะอะไรของพ่อไม่เห็นทำเลยน่ะ